ในส่วนของการแต่งสีกราฟนะครับ หรือปรับข้างหลังของเรานะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ หรือว่าเป็นปกติของนักเทรดนะครับ เราสามารถกดปุ่ม F8 ได้เลยนะครับ กด F8 ปุ๊บมาตรงคำว่า color นะครับ เราจะสังเกตเห็น bar up bar down นะครับ แล้วก็ bull candle นะครับ bear candle นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กด F8 นะครับ สามารถคลิกขวาตรงไหนก็ได้แล้วมาตรงคำว่า property นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ ก็จะขึ้นมาในหน้าต่างเดียวกันเลย อันดับแรกให้เรามาที่ bar up นะครับ ก็ให้มันเป็นสีเขียวไปนะครับ ส่วน bar down ก็ให้มันเป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือตามธรรมชาติเลย bar up สีเขียวนะครับ bar down เป็นสีแดงนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างจากการจำลองนะครับ ทีนี้สำหรับบางคนนะครับ ชอบในส่วนของพื้นหลังนะครับ ให้มันเป็นสีขาว เราก็ต้องมาปรับตรงนี้ครับเนาะ background ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีขาว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับ background สีขาวนะครับ เราอย่าลืมปรับสีอันที่2นะครับ ตรงนี้เนาะมันเป็นในเรื่องของตัวหนังสือนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเหมือนกันเราจะมองไม่เห็นราคาเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมชอบ background สีดำนะครับ ผมก็จะปรับตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับสำหรับใครที่ชอบสีสันหน่อยก็อาจจะปรับเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงคำว่า common นะครับ common ตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะมีให้เรากดเยอะแยะอีกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ art line นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการโชว์เส้น bid เส้น ask นะครับ หรือความห่างของ spread ก็จะมีตรงนี้เหมือนกัน ส่วนตัวผมไม่ชอบดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆจะเห็นหน้าจอครับว่าจะมีลายนะครับ ตารางเต็มไปหมดเลยเขาเรียกว่า grid นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า grid นะครับ หรือไม่อยากให้มันลายเราก็กดเอาออกนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ คนที่โหลดมาใหม่จะมีคำว่า volume นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เราก็คลิกออกไปเลยนะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตกลงเข้าไปเห็นไหมครับ สีสันของเรานะครับ พอซูมเข้าไปเห็นไหมครับ จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ บางคนอาจจะงงว่าแท่งเทียนนี้คือแท่งเทียนอะไรนะครับสำหรับตรงนี้เขาเรียกว่า bar chart นะครับเขาเรียกว่า bar chart ให้เราเปลี่ยนเป็น candlestick นะครับ การเปลี่ยนเป็น candlestick นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้คือการเปลี่ยนบาร์นะครับ หรือการเปลี่ยนรูปแบบของแท่งเทียนนะครับถ้าเราเลือกเป็นในส่วนของ candlestick ก็กดตรงนี้เลยครับ เห็นไหมนะครับ เรากดซูมออกก็ได้นะครับ ซึ่งการซูมออกคีย์ลัดของมันก็คือปุ่มบวกแล้วก็ปุ่มลบของมันนะครับทีนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ line chart นั่นเองนะครับ ให้เราเป็น bar chart ไว้ก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของการเป็น time frame นะครับ ในส่วนของ time frame ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้เนาะ เราอยากใช้ time frame ไหนเราก็เปิด time frame นั้น แต่สิ่งที่สำคัญ system trade ที่ผมบอกเสมอก็คือ เราจะต้องดู time frame ใหญ่เป็นหลักก่อนเสมอนะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ กราฟปัจจุบันของเรานะครับ ซึ่งกราฟปัจจุบันของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนก็จะอยากจะงงว่าเวลา back test นะครับ คือการ back test จากอดีตเนี่ยนะครับทำไมเวลาเลื่อนไปปุ๊บนะครับ เลื่อนย้อนหลังกลับไปนะครับ แล้วมันชอบเลื่อนกลับมาตลอดเลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับ ให้เรากดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่ เราจะไม่สามารถเลื่อนกลับได้ มันจะกลับมาให้เราตลอดเลยนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เราจะเลื่อนกลับได้ปกติครับ มันจะไม่กลับไปหาราคาปัจจุบันนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับ ต่อมาเลยนะครับ ถ้าเราต้องการพื้นที่ว่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะจินตนาการกราฟในอนาคต ให้เรากดปุ่มนะครับข้างๆนะครับ สีเขียวเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นปุ่มสีแดงเมื่อกี้ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ ให้เราวิเคราะห์กราฟในอนาคต หรือจินตนาการกราฟในอนาคตได้นั่นเองนะครับ โอเค